ฮะ กิโยกิโย
หืม
แหมแหมแหม น่าแปลกจังเลยนะคะไม่คิดว่าจะได้เห็นคุณโทมิโอกะซังที่นี่เลย
ท่านชิโนบุ ท่านชิโนบุนี่ค่ะ ท่านชิโนบุ
แบบนี้มัน
<laughs>
ก็ได้เข้าใจแล้วทั้งๆที่ตั้งใจจะแกล้งคุณโทมิโอกะซังแท้ๆ แต่
ฮะ ท่านพ่อท่านแม่
ฮะ
แหม ดูเหมือนว่าลูกสาวของเราจะโตไวมากเลยนะคะ
<laughs>
จริงไหมคะ กิยูซัง
ฮะ นั่นสินะ ชิโนบุ
เอ๊ะ
ท่านแม่